สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมเทปวิดีโอกันอยู่ในตอนนี้นะครับตามที่เห็นในตอนนี้หัวข้อเปิดประเด็นมาว่าผู้สืบสันดานมีความหมายว่าอย่างไรนะครับหลายๆท่านพอได้ยินคำว่าผู้สืบสันดานเนี่ยบางท่านไม่เคยได้ยินเลยว่าเฮ้ยมันคืออะไรผู้สืบสันดานเห็นเขาเรียกเขาเรียกกันนะครับบางท่านหนักเข้าไปกว่านั้นอีกครับ พอได้ยินคนอื่นพูดผู้สืบสันดานหาว่าเป็นคำหยาบคายหาว่าเป็นคำรุนแรงนะครับในเมื่อมึงไม่ศึกษาข้อมูลเสียก่อนมึงก็อย่าไปพูดปลักปลำเขานะครับ มึงต้องศึกษาหาข้อมูลเสียก่อนโทรศัพท์มือถือที่มึงสมัครเน็ตกันไว้นะนะครับมึงต้องสืบค้นข้อมูล ไม่ใช่เอาไว้หาเว็บโป๊ดูหนังโป๊กันอย่างเดียวนะครับอินเทอร์เน็ตที่สมัครในมือถือกันนะครับมือถือที่ใช้งานกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาได้ยินอะไรมาเราจะต้องศึกษาหาข้อมูลเสียก่อนนะครับแล้วค่อยพูดหรือค่อยด่าค่อยว่าเขาอีกทีนึงนะครับไม่ใช่ว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยแล้วไปพูดไปพูดพูดพูดนะครับคำว่าผู้สืบสันดานมันไม่ใช่คำหยาบคายมันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายเดี๋ยวเราจะได้รู้รายละเอียดกันครับในเทปนี้นะครับ เทปนี้บันทึกเทปยี่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบสองนาฬิกาสิบนาทีในตอนนี้ของการบันทึกเทปนะครับในเทปนี้ว่ากันถึงเรื่องของผู้สืบสันดานโดยเฉพาะเลยครับท่านถ้าต้องการจะรู้รายละเอียดที่ชัดเจนบอกไว้แล้วว่าท่านต้องไปหาข้อมูลในพิมพ์เข้าค้นหาในโทรศัพท์มือถือครับ โทรศัพท์มือถือสมัครเน็ตไปแล้วในแต่ละรอบสามสิบวันอ่ะคุณต้องใช้หาข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์บ้างไม่ใช่ดูแต่หนังเอ็กหนังโป๊อย่างเดียวนะครับบางคนเนี่ยดูแต่หนังเอ็กหนังโป๊อย่างเดียวขอเน็ตแรงๆเน้นเน็ตแรงๆความเร็วแรงๆเล่นแบบไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นมันจุใจในการดูหนังเอ็กหนังโป๊อ้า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 จะได้ไม่สะดุดจะได้ไม่เสียเวลาจะได้ไม่เสียอารมณ์ในการอ้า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 ของการดูหนังเอ็กหนังโป๊นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ เราเป็นผู้ใช้มือถือแบบผู้มีชาญฉลาดครับเราจะต้องเอาข้อมูลมือถือที่มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตมาสืบหาขอค้นหาให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเราบ้างนะครับไม่ใช่ดูแต่หนังเอ็กหนังโป๊อย่างเดียวครับ บางทีเน็ตไม่ดีครับ อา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 ไม่ถึงใจไม่ถึงอารมณ์ครับ ต้องมาเปลี่ยนโปรเน็ตใหม่ให้มันแรงๆนะครับ นี่คือหลายๆคนเป็นแบบนี้ครับไม่ดูไม่ศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตจากมือถือที่เรามีกันอยู่เลยครับใช้ดูแต่หนังเอ็กหนังโป๊อย่างเดียวครับ นะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงเรื่องของผู้สืบสันดานครับรายละเอียดเลยครับผู้สืบสันดานเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายนะครับเป็นคำศัพท์ทางกฎหมายหมายถึงผู้สืบสายโลหิตหรือเรียกแบบชาวบ้านชาวบ้านว่าผู้สืบสายเลือด ผู้สืบสายโลหิตหรือผู้สืบสายเลือดหรือผู้สืบสันดานเขาจะนับถัดจากตัวคุณลงไปด้านล่าง นะครับนับถัดจากตัวคุณลงไปด้านล่างหลายๆท่านบอกสงสัยอีกอะไรคือด้านล่างอะไรคือด้านบนการนับเนี่ยมันจะมีนับสองแบบหนึ่งนับจากตัวคุณกับสองนับถัดจากตัวคุณนะครับถ้านับถัดจากตัวคุณนั่นหมายความว่าไปเริ่มนับจากคนที่อยู่ด้านล่างคุณเลยครับหรือนับจากตัวคุณขึ้นไปก็ขึ้นไปอยู่ด้านบนครับคำว่าขึ้นไปลงล่างลงล่างหรือขึ้นบนหรือลงไปหรือขึ้นไปเนี่ยมันแตกต่างกันอีกครับ ขึ้นไปก็คือนับจากตัวคุณถ้านับจากตัวคุณก็คือพ่อแม่ของคุณ ปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของคุณแล้วก็ทวดของคุณ นั่นคือนับขึ้นบน นะครับส่วนนับลงล่างก็คือลูกของคุณ หลานของคุณเหลนของคุณลื้อของคุณนะครับในทางกฎหมายเรียกลื้อไม่เรียกโหลนครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับนับลงล่างลงมาครับได้แก่ลูกหลานเหลนลื้อนะครับลูกหลานเหลนลื้อลื้อไม่ใช่โหลนครับ แล้วลื้อนี่ไม่ใช่ลื้อภาษาจีนครับลื้ออัวลื้ออัวลื้อคือคุณอัวคืออัวลื้ออัวคือเราไม่ใช่ลื้ออัวแบบนี้อีกครับลื้อภาษากฎหมายในทางกฎหมายคืออ่าเป็นลูกของเหลนเขาเรียกว่าลื้อแต่บางคนเรียกว่าโหลนในปัจจุบันบางคนเขาเรียกว่าโหลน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 กันแต่ในทางกฎหมายเขาเรียกว่าลื้อครับ นะครับ นี่คือนับถัดจากตัวคุณก็คือมีลูกของคุณหลานของคุณเหลนของคุณลื้อของคุณหรือโหลนของคุณที่คุณเรียกเข้าใจผิดกันอยู่ในตลอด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 มานะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เรียกเข้าใจใหม่ทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าคำว่าโหลนไม่มีในศัพท์พจนานุกรมไม่มีในราชบัณฑิตยสถานครับมีแต่คำว่าลื้อแทนโหลนครับ เราเรียกผิดกันมาตลอดครับว่าโหลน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 แต่จริงๆแล้วคือลื้อครับลื้อลื้อไม่ใช่ลื้อทิ้งอีกครับ นะครับไม่ใช่ลื้อทิ้งลื้อขว้างนะครับลื้อในทางกฎหมายก็คือ ลูกของเหลนเออลูกของเหลนของคุณครับ นะครับลูกของเหลนของคุณนั่นคือลื้อแต่คุณเข้าใจผิดเรียกว่าโหลนครับบางคนพอพอบอกว่าลื้อไม่ใช่โหลนเอาหัวเราะชอบใจคิกคักคิกคักคิกคักมันเอาข้อมูลว่ามึงนั่นแหละมั่ว มึงไม่ศึกษาหาข้อมูลก่อนแล้วมึงไปหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักเขานะครับเขาไม่เรียกว่าโหลนนะครับเขาเรียกว่าลื้อแต่สื่อถูกสืบทอดกันมาแบบผิดๆว่าโหลนครับ เพราะเมื่อก่อนเขาเรียกโหลนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยอันเนี้ยไม่ว่าชาวบ้านรุ่นก่อนๆไม่ว่าไม่ว่าบรรพบุรุษครับไม่ได้ไม่ได้ต่อว่าบรรพบุรุษนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับชาวบ้านรุ่นบรรพบุรุษเขาไม่ได้ ศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายที่ลึกซึ้งนะครับเขาไม่ผิดครับบรรพบุรุษที่เขาล้มหายตายจากไปแล้วเขาไม่ผิดครับแต่มาผิดไอ้รุ่นปัจจุบันที่ถ่ายทอดนี่แหละครับ ถ่ายทอดแบบผิดๆครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่มีคำว่าโหลนนะครับมีแต่คำว่าลื้อลื้อแทนโหลน นะครับ ลื้อก็คือลูกของเหลนคุณครับ หลานก็คือลูกของลูกคุณ เหลนก็คือลูกของหลานคุณ นะครับ ต่อไปเนี่ยเราใช้ข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับก่อนที่จะไปว่าอะไรก่อนที่จะพูดอะไรเราหาข้อมูลให้มันถูกต้องก่อนแล้วค่อยไปโต้แย้งนะครับ เวลาโต้แย้งก็ต้องโต้แย้งในหลักที่อิงของความเป็นจริงไม่ใช่กูพูดมั่วๆเพื่อกูโต้แย้งให้มันลอยปากกูไว้ก่อน อันเนี้ยไม่ได้นะครับเราเป็นผู้ที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเอาโทรศัพท์มือถือมาค้นคว้าหาข้อมูลเข้าเว็บเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้ครับ Google Chrome Mozilla Firefox แล้วแต่ที่มันมีอยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้วพิมพ์เข้าไปว่า Google ครับ G O O G L E Google มันจะมีเว็บ Google อยู่แล้วเราก็พิมพ์ค้นหาเข้าไปผู้สืบสันดานหมายถึงอะไรผู้สืบสันดานหมายความว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะบอกมาผู้สืบสันดานจะไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายมรดกเป็นหลักเลยครับ กฎหมายมรดกก็ไปแยกย่อยอีกครับ นะครับโน่นนี่นั่นเยอะอีกมากมายครับแล้วผู้สืบสันดานจะเป็นทายาทลำดับที่หนึ่งของอ่าทายาทในหกลำดับ ทายาทโดยธรรมหกลำดับครับผู้สืบสันดานอยู่ในลำดับที่หนึ่งของทายาทโดยธรรมอีกครับ มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกครับ นะครับ แล้วคำว่าเจ็ดชั่วโคตรเวลาได้ยินใครแช่งว่าเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรการนับชั่วโคตรคือนับตัวของท่านเป็นโคตรที่หนึ่งครับแล้วนับขึ้นด้านบนไปอีกสามโคตรนับลงด้านล่างอีกสามโคตรนั่นคือเจ็ดชั่วโคตรครับ เอาตัวอย่างครับตัวท่านคือโคตรที่หนึ่งและนับขึ้นด้านบนคือพ่อแม่ของท่านคือโคตรที่สองครับ แล้วปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือโคตรที่สามครับ แล้วโคตรที่สี่คือทวดของท่านครับที่อยู่ด้านบนนับขึ้นไปข้างบนสามคือเป็นสามโคตรรวมทั้งตัวท่านก็เป็นสี่โคตรโคตรที่สี่แล้วครับสี่โคตรแล้วครับสี่ชั่วโคตรแล้วครับและนับลงด้านล่างจากตัวท่านอีกอีกสามโคตรครับก็คือลูกของท่านคือโคตรที่ห้า แล้วหลานของท่านคือโคตรที่หกเหลนของท่านคือโคตรที่เจ็ดครับนั่นคือเจ็ดชั่วโคตรครับแล้วเวลาด่าสาปแช่งใครกรุณาระบุด้วยครับว่านับจากโคตรที่เท่าไหร่ จะได้แช่งถูกครับแต่ถ้าท่านแช่งแบบรวมๆเจ็ดชั่วโคตรหมายความว่านับนับตัวของเขา โชดโคตรที่หนึ่งและนับขึ้นไปด้านบนอีกสามโคตรและนับลงมาด้านล่างอีกสามโคตรรวมทั้งหมดเจ็ดชั่วโคตรนี่คือการนับเจ็ดชั่วโคตรครับ นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาสาปแช่งใครในเรื่องของเจ็ดชั่วโคตรระบุด้วยครับว่าเริ่มเจ็ดชั่วโคตรนับจากโคตรที่เท่าไหร่ โคตรจากปัจจุบันก็ดูด้วยว่าโคตรปัจจุบันที่ท่านแช่งเนี่ยเป็นเป็น ตัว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 ลูกหรือตัวหลานหรือตัวเหลนที่ท่านไปแช่งอ่ะแล้วถ้านับจากรุ่นปัจจุบันก็คือเหมือนที่บอกไปครับว่าถ้าถ้าถ้ารุ่นปัจจุบันที่ท่านแช่งเป็นเป็นเหลน นะครับเป็นเหลนของเขาก็นับไปอีกเจ็ดครับ กว่าจะครบเจ็ดชั่วโคตรก็หลายสิบปีแล้วครับถ้านับมาจากอีกอีกอีกไอ้รุ่นที่เจ็ดนะครับนับจากรุ่นที่เจ็ดรุ่นปัจจุบันลงไปอ่ะเจ็ดชั่วโคตรก็เป็นหลายสิบปีแล้วครับกว่าจะครบเจ็ดชั่วโคตรนะครับ แต่ถ้าท่านไม่ระบุว่านับจากโคตรไหนเนี่ยก็เจ็ดชั่วโคตรนับรวมขึ้นไปครับตัวเขาโคตรที่หนึ่งขึ้นไปด้านบนอีกสามโคตรลงมาด้านล่างอีกสามโคตรรวมทั้งหมดเจ็ดชั่วโคตรครับนี่คือการนับเจ็ดชั่วโคตรนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อกฎหมายมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายครับ คู่สมรสก็จะเป็นผู้ อะไรนะผู้ ทายาทโดยธรรมอีกประเภทหนึ่งครับ ทายาทโดยธรรมทายาทในการรับมรดกเนี่ยอีกประเภทหนึ่งครับ นะครับ ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมหกลำดับเนี่ยลำดับที่หกก็คือ อะไรลุงป้าน้าอา ถ้าลุงป้าน้าอาที่เรามีความสัมพันธ์กันแบบห่างๆ จะไม่ค่อยนำมาพิจารณาในการรับมรดกก่อนจะให้คู่สมรสมารับมรดกก่อนครับเพราะคู่สมรสเป็นความสัมพันธ์ที่ก็เรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแต่ถ้า ลำดับที่หกทายาทโดยธรรมลำดับที่หกก็คือลุงป้าน้าอาเนี่ยเรามาสนิทมีความสัมพันธ์แบบสนิทสนมกันเนี่ยจะทำให้ลุงป้าน้าอาที่สนิทสนมกันเนี่ยความสัมพันธ์แบบสนิทสนมกันได้รับมรดกก่อนคู่สมรสคู่สมรสจะอยู่ไปล่างท้ายเลยครับ ลุงป้าน้าอานี่มีอันดับหนึ่งมาอยู่ในเรื่องของการรับมรดกแล้วก็จะอยู่ในส่วนของทายาทโดยธรรมลำดับที่หกครับทายาทเราโดยธรรมมีหกลำดับนะครับท่านไปหาในข้อมูลได้เลยครับพิมพ์เลยครับทายาทโดยธรรมมีอะไรบ้างและขึ้นมาเลยครับลำดับที่หนึ่งผู้สืบสันดานลำดับที่สองนู่นนี่นั่นลำดับที่สามนี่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 นะครับแล้วลำดับที่หกลุงป้าน้าอานะครับลำดับสุดท้ายคือลุงป้าน้าอาแต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบห่างๆ จะได้รับการพิจารณาหลังคู่สมรสครับ ให้คู่สมรสมาพิจารณาก่อนเพื่อรับมรดกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ลุงป้าน้าอาที่มีความสัมพันธ์แบบห่างๆกรุณาพามาใกล้ชิดใกล้ชิดกันครับเพื่อมารับมรดกมรดกจะได้ไม่ตกไม่ต้องตกไปเป็นของคู่สมรสนะครับ อ่าการรับมรดกผู้รับมรดกมันจะมีสามระดับนะครับคือหนึ่ง ทายาทโดยธรรมสอง ผู้รับมรดกที่เป็นคู่สมรสกับอีกอันนึงเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับในเรื่องของมรดกมันรายละเอียดอีกอีกปลีกย่อยอีกมากมายครับแต่ในเทปนี้มาพูดถึงเรื่องของผู้สืบสันดานนะครับต่อไปนี้รู้แล้วครับผู้สืบสันดานที่เขาพูดพูดพูดกันหมายความว่าผู้สืบสายโลหิตเอาแบบชาวบ้านผู้สืบสายเลือดครับ เอาแบบชาวบ้านคือผู้สืบสายเลือดครับแต่ถ้าในทางกฎหมายก็คือผู้สืบสายโลหิตนะครับแบบชาวบ้านคือผู้สืบสายเลือดการนับผู้สืบสายเลือดนับถัดจากตัวท่านลงไปครับไม่นับตัวท่านนะครับนับถัดจากตัวท่านลงไปไม่ว่าจะเป็นลูกของท่าน หลานของท่านเหลนของท่านหรือของท่านหรือที่ท่านเรียกแบบผิดๆว่าโหลนของท่านนะครับนั่นคือการนับ ผู้สืบสันดาน นะครับต่อไปนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าผู้สืบสันดานคือผู้สืบสายโลหิตหรือผู้สืบสายเลือดที่นับถัดจากตัวท่านลงไปนะครับแต่ถ้านับนับนับถัดจากตัวท่านตัวท่านขึ้นมาถ้าขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็คือพ่อแม่ของท่าน ปู่ย่าตายาย พ่อเฒ่าแม่เฒ่าของท่านแล้วก็ทวดของท่านนะครับนับขึ้นไปข้างบนสามนับลงไปข้างล่างอีกสามนั่นการนับเจ็ดชั่วโคตรนะครับตัวท่านอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดชั่วโคตรทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับในคำว่าผู้สืบสันดาน เราไม่รู้สิ่งไหนเราใช้มือถือที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์สมัครอินเทอร์เน็ตไปแล้วแบบ สามสิบ วัน ใช้ให้คุ้มในการค้นคว้าหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ บางท่านเอาไปไว้เปิดหนัง X กันอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็หาข้อมูลที่มันเป็นความรู้เข้ามาบ้างนะครับ เพื่อผลประโยชน์ต่อตัวท่านเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ